คุณกำลังฟัง What Do I Live For เรามีชีวิตไปเพื่ออะไร พอดแคสต์สายชิลที่ชวนคุยเรื่องชีวิต ความชอบ และความหวัง สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณเต้าหู้
สวัสดีปีใหม่ค่ะปีใหม่ไปไหนมาปะเนี่ย
ปีใหม่อยู่ไทยค่ะ กลับไทย
เออตอนนี้ที่คุยอยู่ก็คือเสียงจากเมืองไทย
มีข้างนอกมีเสียงนกแล้วเนี่ยหนึ่ง <laughs>
<laughs>
แล้วก็มีเสียงใครดูดฝุ่นก็ไม่รู้ด้วยนะคะ
ถ้าอยู่ดีๆเราคุยคุยกันอยู่แล้วมีเสียงวีดขึ้นมา
<chuckles> ก็ชัดเลย บ้านข้างๆนี่เอง
นี่แหละค่ะรสชาติของการอยู่ไทย
เออจริง ไทยมาก อ่ะแล้วคุณเต้าหู้ไปไหนมาบ้างคะ
ต้องบอกว่าปีใหม่ไม่ได้ไปไหนเลยแบบเลยขนาดวันปีใหม่เลยอะยังอยู่แค่แบบขึ้นไปบนดาดฟ้าคอนโดอ๋อ จบละแล้วดาดคอนโดไม่มีผุด้วยคือเราขึ้นไปทำไมก็ไม่รู้
เอาเหรอ แต่ที่ออสเขาไม่มีหรือว่ายังไง
เออ มีแต่ว่าคือแถวบ้านเราอะเราเข้าใจว่างี้ว่าแถวบ้านเรามันเป็น มันมีสัตว์เลี้ยงเยอะมั้งไม่เกี่ยวไม่รู้เกี่ยวปะนะแต่ว่าเป็น residential มากๆแล้วก็น่าจะคนมีสัตว์เลี้ยงเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอาจจะแบบ
อ๋อ อืม
ไม่อยากให้จุดหรือเปล่าแต่ปกติวันแรนดอมมันก็จุด <laughs> วันอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีมันก็จุดแล้วก็อ่ะแต่วันนี้ปีใหม่ไม่จุดงงนั่นแหละเออ
<laughs> เอ๊ะที่ออสนี่เขาจุดพลุเองได้ไหมแบบ ในครัวเรือนอะไรเงี้ย ซื้อมาจุดเอง
ก็ไม่รู้แฮะเอาจริงๆไม่รู้แต่ว่าถามว่ามีคนทำไหมมีเพราะว่าวันนั้นนะมีคนทำอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
เออแต่ไม่ใช่พลุแบบใหญ่เบ้งอะไรเงี้ยแต่ก็มีคนจุด
อืมๆ
อืม
อืมๆอืม นี่ก็ไปไอคอนมานะคะไปดูพลุมาก็คือหูแทบดับ
เห็นว่าพลุไทยแบบ
เออพลุไทยอลังการมากเลยอะคือ
เออเห็นเหมือนกัน
ตอน ที่ญี่ปุ่นเนี่ยปีใหม่เขาจะไม่จุดพลุเนาะแต่ว่าเขาจะไปจุดกันหน้าร้อนแบบเป็นงานเทศกาลพลุอะไรเงี้ยแล้วปีที่แล้วอะไปที่หนึ่งที่ชอบมากอะแบบ
อืม
ห่างจากบ้านไปแค่แบบเดิน40นาทีอะไรเงี้ยแต่มันเป็นที่ที่ใหญ่แล้วเขาก็จุดในแม่น้ำใหญ่ใช่เปล่า
ซูมิดะปะ
แล้ว เออตอนนั้นเป็นอาราคาวะ
อ่า
อืม ซูมิดะก็ไปแต่รู้สึกว่าซูมิดะไม่เท่าอาราคาวะตอนที่ไปอาราคาวะคือแบบว่าโอ้โฮสวยมากแล้วก็คือแบบ ใหญ่อลังการแต่ว่า วันก่อนที่ไปที่ไอคอนก็คือมันเป็นสเกลนั้นเลยที่แค่สั้นกว่าแล้วก็จุดในเมืองก็คือมันอยู่บนแม่น้ำก็จริงแต่แม่น้ำเราอยู่ในกลางเมืองเนาะไอ้แม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเราอะเออ
เออ เราคือเราดูในคลิปนะมันแบบ เขาเรียกไงมันจึ้งมากเลยอะของไทยอะ
จริง จริงอลังการเนาะ
จริง
ถือว่าเป็น moment ดีๆ
อืม
อืมวันนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยมีหนึ่งคำถามที่อยากจะ ถาม ทั้งคนฟังแล้วก็คุณเต้าหู้ อยากถามว่า
อืม
ในอย่างสมมุติในเคสของคุณเต้าหู้เนี่ยเวลาเราไม่ได้อยู่ที่ไทย เนาะแบบเราต้องจากบ้านจากเมืองไปอยู่คนเดียวที่ตอนนี้อยู่ที่ออสอะไรเงี้ยหรือแต่ก่อนก็เคยอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย ช่วงเวลาที่เราอยู่นอกประเทศเนี่ยมันมีอาหารไทยอะไรไหมที่แบบ เราแบบคิดถึงมากแล้วมันก็หากินยากที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
คือจะบอกก่อนว่าแบบ อาหารไทยคือซิดนีย์อ่ะมันเป็นเมืองที่มีคนไทยอยู่เยอะแล้วก็ทำอาหารไทยค่อนข้างอร่อย
อืม
แต่ว่ามันแพงมากเออแบบว่า
<chuckles>
ข้าวหน้ากะเพราหมูสับไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยจานละ500
อื้อฮือ
เออแต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่อยู่ไทยแล้วกินตลอดคนชอบคิดว่าอาหารไทยเนี่ยต้องเป็นแบบต้มยำกุ้งใช่ไหม
อืมๆ
ต้มตำผัดไทยแต่คนไทยจริงๆแล้วกินอะไรคะ
อา
ข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ
<chuckles>
<chuckles> สิ่งนี้ตอนเช้าที่กำลังจะไปทำงานเราก็ต้องสามไม้ข้าวเหนียวค่ะพี่ <chuckles>
จริง เฮ้ยคิดเหมือนกัน
คิดถึงสิ่งนี้มาก <chuckles>
เอ๊ยเมนูเดียวกันเลยที่คิดไว้ก็คือตอนแรกก็คิดถึงข้าวเหนียวหมูปิ้งเหมือนกันไม่คิดว่าเต้าหู้จะคิดถึงข้าวเหนียวหมูปิ้งเหมือนกันกับเรา
จริงๆเป็นเมนูที่แบบว่า simple แต่แบบว่าไม่มีใครสามารถทำออกมาได้แบบ
เออ จริง
ได้เหมือนคนไทยอ่ะ
คือที่ญี่ปุ่นน่ะมันก็มีเหมือนกันข้าวเหนียวหมูปิ้งแต่ก็คือที่ญี่ปุ่นราคาประมาณ2ไม้800เยนก็ประมาณเท่าไร8 3 24 240 บาทก็คือไม้ละ120บาทเอางี้ดีกว่ายังไม่รวมข้าวเหนียว
อืม
แล้วก็แบบแห้ง
ในขณะที่ที่ออสไม้ละ7.50 ดอลลาร์ก็คือประมาณ750 เยน <chuckles>
ๆไม้ละเหรอ
ไม้ละ 750 เยนนะคะ
เฮ้ยแพงมากเท่าตัว
เรียกว่าเนี่ยเหตุผลที่เราคิดถึงหมูปิ้งไทยเพราะว่า
เพราะว่ามันแพงค่ะ <chuckles>
<chuckles> เออ
ไม่แล้วประเด็นคือของอย่างแถวบ้านข้าวปุ้นน่ะที่2ไม้800เยนน่ะคือมันไม่อร่อยคือมันแห้งๆแต่ว่าเวลาเรากินข้าวเหนียวหมูปิ้งที่ไทยอะสิ่งที่มันแบบ the best part คือไอ้น้ำของข้าวเหนียวหมูปิ้งอะนึกออกเปล่า
เออใช่
เออมันไม่มีอะ <chuckles> นั่นแหละ
เหมือนกันเหมือนกันที่เขาเรียกว่ามันที่ต้องอยู่ในถุงเกาะถุงพลาสติก
ใช่ แล้วเราก็จะเอาข้าวเหนียวจิ้มลงไปโอ้โฮฟิน
<chuckles>
<laughs>
นี่คือแค่เริ่ม EP มาก็หิวแล้ว
หิวแล้วเนี่ย <chuckles> ตอนนี้ 4ทุ่มแล้ว
จริง <chuckles>
My God เออ ทีนี้เนี่ย อ้าวทำไมวันนี้เราถึงพูดถึงข้าวเหนียวหมูปิ้ง คือเรารู้สึกว่าข้าวเหนียวหมูปิ้งอะเป็นอะไรที่ เรามองข้ามมันมาตลอดเลยตอนที่เราอยู่ไทยอะคือ ไม่ได้มองข้ามนะเพราะเราก็กินบ่อยแต่ว่ามองข้ามในที่เรารู้สึกว่าเรามองข้ามความสำคัญของมันน่ะ จนวันหนึ่งที่เราไปอยู่ในที่ที่เรามี access ของข้าวเหนียวหมูปิ้งยากมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราหวนนึกถึงสิ่งสิ่งนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะชวนมาคุยถึงเรื่องประมาณนี้แหละประมาณว่าแบบ พอเราเติบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เรามีอะไรบ้างที่ แต่ก่อนเนี่ยเราเคยละเลย ความสำคัญของมันแล้ววันนี้เนี่ยเราโตขึ้นเราได้เรียนรู้ ว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยจริงๆแล้วมัน มีคุณค่าต่อจิตใจของเรามากเลยนะอะไรเงี้ยก็อยากจะชวนเต้าหู้แล้วก็คนฟังมาทบทวนชีวิตกันดูใน EP นี้
ได้เลย
อืม
จริงๆก็คิดเหมือนกันอย่างที่เมื่อกี้พูดไปว่าคนเราเวลานึกถึงอุ้ยเมืองไทยมันต้องแบบ วัดมันต้อง อะไรนะนึกไม่ออกกางเกงช้างมันต้องต้มยำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งจริงๆแล้วที่เราคนไทยคิดถึงอะเวลากลับไปอะมันกลับเป็นสิ่งเรียบง่ายเช่นข้าวเหนียวหมูปิ้ง ที่จิ้มกับ <chuckles> ที่จิ้มกับน้ำที่เหลือแล้ว
<chuckles>
อะไรอย่างงี้
อืม
เราเลยคิดว่า พอ relate กับสิ่งนั้นเนอะเรากำลังมองว่าพอเราทั้งสองคนที่ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยมาสักพักแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่ เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งของเราบางไหม
อื้มอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ เหมือนไม่รู้ว่าผู้ฟังแล้วก็ไม่รู้ว่าทางตัวข้าวปุ้นเองอาจจะเคยฟังเพลงอากาลีหรือเปล่าดังมากนะคะเพราะเป็นเพลงปิดของจูจูสึ
อืม
เออ
ไหนขอ sample นิดหนึ่ง
อยากแบบว่าคือเราฟังเพลง เออคือเราอ่ะชอบท่อนหนึ่งของเพลงนี้มากเขาบอกว่า どこにでもある寄せなものがここにしかないことに気づくและสิ่งเนี้ยเราว่ามันคือข้าวเหนียวหมูปิ้งเว้ย <giggles>
เดี๋ยวนะขอซับให้คนฟังนิดหนึ่ง ขอคำแปลหน่อยค่ะขอคำแปลหน่อย
อ่า อุ้ยให้เราพูดเองไปเอง
<laughs>
คือ สิ่งที่ดูเหมือนจะมีอยู่ทุกที่อย่างเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะมีอยู่แค่ที่เดียว
อืม อืมๆ
อืม ข้าวเหนียวหมูปิ้งที่ขายอยู่ทุกซอยจริงๆเรามีเพียงที่เมืองไทย <giggles>
<chuckles> ไม่เราต้อง phrase ใหม่เราต้องบอกว่าข้าวเหนียวหมูปิ้งที่มีขายอยู่ทั่วทุกประเทศเนี่ยจริงๆแล้วมีแค่ที่ไทยที่มีน้ำหมูปิ้งให้เรานะคะ
ที่สะใจ
<laughs>
ที่สะใจที่กินแล้วมัน นี่แหละค่ะรสชาติของการตื่นเช้าไปทำงาน
จริง
<giggles>
ใช่
อืม
ถูกต้องเลย
เอาอย่างงี้แล้วถ้าเป็นชีวิตของเราเงี้ยเขาพูดคิดว่านอกจากตัวข้าวเหนียวหมูปิ้งเนี่ยมีอะไรที่มันข้าวปุ้นรู้สึกว่าเออเป็นสิ่งที่เราคิดว่า เพิ่งจะได้รู้ว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญแม้ว่ามันจะดูเป็นสิ่งที่อาจจะตอนอยู่ที่ไทยเป็นสิ่งที่รูทีนสิ่งที่มันแบบ เรียกว่าก็เห็นอยู่ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแต่พอระลึกขึ้นได้แล้วอะมีอยู่แค่ที่เดียวบ้างไหม
อืม มีอยู่สิ่งหนึ่ง คือ เราอะนึกถึง เราคิดถึงข้าวบ้านมาก คือคำว่าข้าวบ้านน่ะไม่ใช่อาหารที่แม่ทำหรืออาหารที่พ่อทำนะเพราะว่าปกติแล้วบ้านเราก็ไม่ได้ทำอาหารกันขนาดนั้นเพราะว่าเราเติบโตมาพร้อมกับพ่อแม่ที่ทำงานทั้งคู่อะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่เราก็จะซื้อข้าวกลับมากินที่บ้านกันอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเราอะนึกถึง action ของการมีคนเตรียมข้าวไว้ให้เราที่บ้าน มากๆ อืม รู้สึกว่า
อืมอันนี้คล้ายๆกันว่าตอนกลับอันนี้ยิ่งตอนเนี้ยคือเขาปุ้นอยู่ไทยด้วยนะยิ่งแบบ
จริง
เขาเรียกว่า กลับไป experience สิ่งนั้นอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็คือทุกวันกินข้าวบ้านทุกวัน <chuckles>
<laughs>
เพราะคิดถึงมาก
เออคือตอนเรากลับไทยไปครั้งที่ไม่มีกี่เดือนก่อนอะพอ land ปุ๊บ สิ่งที่แม่ทำกลับบ้านมาปุ๊บมีเป็นจานสามจานวางอยู่เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งโบราณ หมูปิ้งนมสดและไก่แดงคือมันแบบ
เอาให้ฉ่ำ
<chuckles> เอาให้ฉ่ำรสชาติของชีวิตที่เราต้องการเนี่ย ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าสิ่งนี้เลย <chuckles> การที่เราลงจากเครื่องมาเหนื่อยๆเราได้เห็นข้าวเหนียวหมูปิ้งวางเต็มโต๊ะอาหาร
<laughs> แค่นั้นก็พอแล้ว
จริง อ่ะแต่ไหนไหนเขาปุ้นลองใช่ไหมเมื่อกี้เขาปุ้นบอกไม่ใช่แค่รสฝีมือของที่บ้านแต่มันคือการ เขาเรียกไงนะข้าวบ้านอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะลองขยายความหน่อยได้ไหมว่าข้าวบ้านที่หมายถึงนี่คือยังไง
คือแบบ ข้าวบ้านคือหมายถึงข้าวที่พ่อหรือแม่ซื้อเตรียมไว้ให้เรารอเรากลับบ้านอะไรเงี้ยอันนี้คือ definition ของข้าวบ้านที่เราหมายถึงคืออย่างสมมุติ ตอนเราทำงานที่ไทยอะไรเงี้ยสมมุติว่าเรากลับบ้านมาอย่างเงี้ยเราไม่ต้องหาข้าวเองอะคือแบบมีคนซื้ออะไรเตรียมไว้ให้เราอะไรเงี้ยอันเนี้ยคือข้าวบ้านใน definition ของเราแล้วก็เราก็รู้สึกคิดถึงสิ่งเนี้ย เพราะว่าตอนที่ณตอนนี้ที่เราทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วยิ่งวันไหนที่เราออกไปทำงานข้างนอกจนถึงแบบ4-5ทุ่มอะไรเงี้ยเรากลับถึงบ้านแบบ5ทุ่มอะ มันเหนื่อยมากแล้วเหนื่อยทั้งงานเหนื่อยทั้งเดินทางอะไรเงี้ย แต่เราก็ต้องมานั่งทำกับข้าวกินเองต่อที่บ้านอะไรเงี้ย เราอะก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยถ้ามันมีใครอีกสักคนหนึ่งรอเราอยู่ที่บ้านแล้วก็เตรียมอาหารไว้พร้อม ให้เรากลับมาถึงบ้านปุ๊บถอดรองเท้าปุ๊บก็คือกินได้เลยอะ มันก็น่าจะหายเหนื่อยไปได้เยอะเลยนะแบบแม้แค่มันเป็นแค่เรื่องอาหารอย่างเดียวอะไรเงี้ยเออเราก็เลยรู้สึกว่า พอเรา ใช้ชีวิตคนเดียวออกไปทำงานคือแบกรับภาระทุกอย่างคนเดียวอะ เราอะหวนนึกถึงข้าวบ้านมากแบบมากๆอืม แล้วเรารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นแบบ another ข้าวเหนียวหมูปิ้งของเรา
อืมแล้วเรารู้สึกไหมว่าหมายความว่า พอตอนที่เราอยู่ที่ไทยอย่างเงี้ย ทำไมเราถึงไม่มีความรู้สึกแบบฮะมันจะกลับไปกินข้าวที่พ่อแม่เตรียมให้แหละเราแบบ คิดไหมว่าเออทำไมเราถึงไม่รู้สึกแบบนี้ในตอนนั้น
คิดเราก็คิดเหมือนกันว่าแบบเออแล้วทำไมตอนอยู่ไทยเราไม่เคยมีความรู้สึกนี้อะไรเงี้ยทั้งๆที่ตอนอยู่ไทยมันก็เคยมีจังหวะที่เราอยู่คนเดียวเหมือนกันแบบออกไปอยู่ข้างนอกคนเดียวแบบแต่ว่าเสาร์อาทิตย์กลับบ้านอะนะก็คือจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมออกไปอยู่คอนโดแล้วก็ เรียนอะไรอย่างเงี้ย เราก็แอบคิดนะว่าถ้าเออทำไมตอนนั้นเราถึงไม่มีความรู้สึกคิดถึงข้าวบ้านอะไรเงี้ย ก็เลยมานั่งพยายามวิเคราะห์ว่าแท้จริงแล้วมันเกิดจากอะไรแล้วก็ได้คำตอบกับตัวเองว่ามันน่าจะเป็นที่ environment ของที่ญี่ปุ่นเพราะว่าเรา ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาดึกๆอย่างสมมุติ4-5ทุ่มอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีร้านอาหารแบบดีๆเหลือแล้วอะมันจะมีแค่อิซากายะหรือว่า แมคโดนัลด์ฟาสต์ฟูดอะไรเงี้ยแบบพวกข้าวหน้าเนื้อ
แต่อิซากายะยี่ดีๆก็มีนะแล้วแม็กญี่ปุ่นก็ถือว่าน่าจะเป็นแม็กที่ดีที่สุดในโลกแล้วนะ
อุ๊ยมันแพง จริงเหรอใช่เหรอไม่นะไทยดีกว่านะ
ขอให้ข้าวปุ้นได้มาลองแม็กออสเตรเลีย
ทำไมอะ แย่เหรอ
ขอให้ได้มาลองขอให้ได้มาลองเรียกว่าเหมือน
เอาจริงเปล่าเนี่ย
KFC ญี่ปุ่นอะคือไม่อร่อย
<laughs>
คือ
แย่มากอะ
แบบ เราจะคิดถึงยักกี้ของญี่ปุ่นเลยอะ <chuckles> แบบเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยที่นี่แบบเนื้อแห้งๆยังรู้สึกว่าที่ญี่ปุ่นอะก็ยังถือว่ายังมีของดึกๆแล้วอะอันนี้ดึกๆแล้วอะยังมีของให้กินแม้แต่อาจจะไม่อร่อยมากแต่ที่ออสคือไม่มีอะไรให้มึงกินเลย
อืม อืม มากกว่าที่ออส <chuckles>
<chuckles> ไม่มีอะไรเลย
เออมันอาจจะเป็นแค่ความเรื่องมากของเรามั้งคือเรารู้สึกว่าแบบอิซากายะอะ1คือมันแพงแล้วก็คือเข้าไปเราไม่สามารถสั่งน้ำเปล่าได้อะมันก็ต้องอย่างน้อย1
เออ
one drink แล้วก็ one order อะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันแพงโดยใช่เหตุใช่เปล่าแล้วก็
อืม
อะไรอีกอะ
อืม
ฟาสต์ฟูดเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากกินทุกวันเพราะว่ามันก็ไม่ได้ healthy ขนาดนั้นแบบสารอาหารมันมี
อืมอืม
น้อยอะ แล้วอะไรอีกนะ ก็จะเหลือแต่พวกเซเว่งเซเว่น Family Mart อะไรเงี้ยซึ่งเราอะกินพวกเนี้ยเป็นมื้อกลางวันอยู่แล้วเวลาเราออกไปทำงานข้างนอกเพราะว่า
อ่า
เออแถวที่ทำงานเรามันไม่มีร้านอาหารอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยคือมันได้เจออยู่แล้วแหละเราก็เลยแบบพยายามเลี่ยงตอนเย็นก็พยายามเลี่ยงแบบไม่กินอะไรพวกนี้แต่ปรากฏว่ามันก็คือ no choice แล้วอะมันก็ไม่เหลือ choice อะไรอื่นๆแล้วส่วนใหญ่เราก็เลยจะทำอาหารเองที่บ้าน ซึ่ง หลังๆอะพองานมันแบบเลิกดึกติดๆกันเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็เริ่ม ไม่ทำกับข้าวแล้วก็คือเปลี่ยนเป็นแบบ ซื้อเต้าหู้มาทิ้งไว้ในตู้เย็นแล้วก็แบบกลับบ้านมาก็คือฉีกซองเอาเข้าไมโครเวฟแค่แบบ5นาทีแล้วก็กินอะไรอย่างเงี้ย แต่ถึงกระนั้นก็ตามก็คือแค่ไอ้5นาทีที่แบบเราจะต้องรอมัน สุกอะ เราก็เหนื่อยมากอะคือเรารู้สึกว่าเราแค่5นาทีเราก็ไม่อยากรอแล้วอะเพราะแบบ อยากจะนอนเดี๋ยวนี้อยากจะกินให้มันเสร็จแล้วก็อาบน้ำนอนเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เรานึกถึงข้าวบ้าน
อืมแล้วก็ถึงนี่ถึง
อืม
action ที่มี คนเตรียมอาหารไว้ให้เราที่บ้าน
ใช่
อืมเราเคยอ่านเรื่องหนึ่งมาเกี่ยวกับไม่ใช่อ่านหมายถึงไปเห็นโฆษณาไม่รู้ Kaopoon เคยเห็นหรือยังที่เป็นโฆษณามิกุ
อืม
ที่มันเป็นเหมือนจริงๆมันเหมือนเราคล้ายๆ Google Home
กุที่ผมสีฟ้าๆอะเหรอ
ฮาซึเนะมิกุ
อา
มันจะคล้ายๆ Google Home ที่แบบว่าคือคอนเซปต์ของเขาอะมันคือการที่ความรู้สึกเวลามีคนรอคุณอยู่ที่บ้าน
อืม
ไอ้เครื่องเนี้ยมันจะเป็นเหมือนโฮโลแกรมที่มีมิกุอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอคุณจะกลับบ้านมันจะ detect ได้ว่าแบบเรากำลังจะถึงบ้านเนี่ยมันจะเปิดไฟที่บ้านทิ้งไว้แล้วก็แบบเติมน้ำโอฟุโรไว้ให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วพอคุณถึงบ้านมันก็แบบโอคาเอริอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อา
เขารู้สึกว่ามีคนรอเราอยู่ที่บ้านไม่ได้กลับไปแล้วนั่งเปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยมันแบบกลับปุ๊บเอ้ยมีโอฟุโรพร้อมแล้วมีไฟเปิดอยู่ที่บ้านแล้วก็มีโฮโลแกรมพูดว่าแบบโอเคดีอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าโอ้โห
อ๋อ
เรียกว่าตรงใจคอนเซปต์คนญี่ปุ่นมาก
นั่นดิเฮ้ยหรือว่าเรากลายเป็นคนญี่ปุ่นไปแล้ววะเนี่ย คือแบบความญี่ปุ่นมันทำให้เราแบบ
มันคือประเทศของคนเหงาหรือเปล่า
จริงมันเหงานะ แล้วเอาจริงๆอะคนที่คิด Hatsune Miku อะไรเนี่ยขึ้นมาได้เนี่ยเขา
มิกุมิกุ <chuckles>
อะไรนะอ๋อมิกุใช่ไหมขอโทษนะคะ
มิกุ
เออ
คือเขาเป็น Vocaloid เขาเป็น character Vocaloid อย่างเงี้ยแต่ว่าคือแบบไอตัวไอสิ่งเนี้ยที่เหมือน
อะฮะ
Google Home อะว่าเออคนที่คิดสิ่งเนี้ยมันต้องเป็นคนเหงาแน่ <chuckles>
จริง ไม่อื้อฮือ เรากำลังคิดว่ามันดีไหมเนี่ยคือแบบเป็นสังคมที่ทำให้คนเหงาแล้วก็คือขายสิ่งนี้ได้เพราะว่าคนมันเหงาแล้วสังคมก็ยิ่งทำให้สิ่งนี้มันแบบนึกออกเปล่ามันวน loop อยู่อย่างเงี้ย
แก้ปัญหาที่ปลายเหตุเออแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะ
เออ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเนาะ
เออแต่ว่าอย่างน้อยๆก็ เออ แล้วเราคิดว่า พอเราลองคิดดูแล้วเนี่ยเหมือนว่าตัวข้าวปุ้นเองเนี่ยก็ได้เรียกว่าค้นพบ ไอ้สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักสิ่งเล็กๆหรือข้าวเหนียวหมูปิ้งของเราเองเนี่ยจากการแบบคือถ้าไม่ได้ไปญี่ปุ่นไม่ได้
<chuckles>
ไม่อยากพูดว่า suffer กับการอยู่คนเดียวเลยแต่ว่าไม่ได้ต้องมาเลิกงานดึกไม่อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะยังไม่ได้ระลึกถึง
อืม
เรียกว่า take it for granted ไปเลยนะสิ่งการที่กินข้าวบ้านอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่เราอาจจะแบบเออไม่ได้คิดว่ามันมีคุณค่าขนาดนั้นก็ได้หรือเปล่า
อืม จริงๆอันนี้เห็นด้วย เราก็เลย คือเอาจริงๆ ตอนที่เราอยู่คนเดียวแล้วเราคิดถึงบ้านอะ มัน เราไม่เคยเข้าใจคำว่าความ homesick นะคือแบบว่า ไม่เคยเข้าใจว่าเออคนเราเขาคิดถึงบ้านคิดถึงบ้านยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามีความรู้สึกเนี้ยก็คือความรู้สึกที่เรานึกถึง คิดถึง อาหารคิดถึง action ของการมีคนเตรียมอาหารไว้ให้เราอะเราเลยเข้าใจว่าอ๋อคือ homesick อะจริงๆแล้วมันเป็นแค่ความคิดถึง environment ของบ้าน บ้านในที่นี้ที่ไม่ใช่แค่หลังแต่ว่าเป็นรวมทั้งหลังแล้วก็รวมทั้งตัวคนด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออเราจริงๆเราแต่ก่อนสมัยก่อนเราก็ค่อนข้าง ละเลยพ่อแม่ระดับหนึ่งเลยนะหมายถึงว่าเราก็ไม่ใช่เป็นเด็กเกเรอะไรแต่ว่าคือเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ appreciate กับ สิ่งที่พ่อแม่ทำให้เราอะไรเงี้ยหรือว่าไม่ได้ appreciate moment ที่เราได้ใช้กับที่บ้านอะไรประมาณเนี้ยหรือแม้กระทั่งแบบการพูดว่าขอบคุณเขาในสิ่งที่เขาทำให้เราอย่างเงี้ยก็ไม่เคยทำแต่พอมาอยู่คนเดียวได้แบบได้ลองใช้ชีวิตคนเดียวแถมได้อยู่ที่ญี่ปุ่นที่แบบมันค่อนข้างมีความ stressful ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออว่ะเราได้ realize สิ่งนี้ขึ้นมาแล้วก็แบบ ได้ย้อนทบทวนสิ่งที่มันมีความสำคัญกับชีวิตของเราจริงๆอะไรประมาณเนี้ยอืม
คือจริงๆพี่ก็มีความรู้สึกคล้ายๆกันเหมือนกันนะเมื่อกี้พูดไปแล้วใช่ไหมตอนกลับไทยแล้วมีคนเตรียมข้าวเหนียวหมูปิ้งจุกๆไว้ให้เรามันก็รู้สึกแบบ
เออ
ฟินอะไรเงี้ยแต่คือมีช่วงหนึ่งที่แม่มาเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม อืม
ช่วงที่แม่มาเยี่ยมอ่ะ เราไม่ต้องทำไม่ต้องเตรียมข้าวเย็นเลยอ่ะวันนี้แม่แบบวันนี้มาทำอะไรนะนางก็ไปซื้อของนางคือระหว่างวันอ่ะคือพี่ทำบางวันอ่ะพี่ก็ทำงานที่บ้านมอนก็ไปออฟฟิศใช่ป่ะแต่
อืม อืม
เอาแม่พี่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนางก็
อ๋อเหรอ
ไป เออนางก็ไปจัดการของนางเองไปซื้อหมูซื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาวันนี้มาทำผัดกะเพราไม่เผ็ด
อุ๊ยน่ารัก อุ๊ย
วันนี้มาทำสปาเกตตี้วันนี้ทำอะไรไม่รู้คือเป็น10 วันที่รู้สึก <gasps>
<giggles>
โคตรดีเลยนึกออกเปล่าแล้ว <chuckles> แม่ช่วยทำงานบ้านด้วย
จริง <chuckles>
แม่ช่วยทำคือปกติอะเราว่าบ้านเราเราก็ทำงานบ้านใช่ไหมแล้วสามีอาจจะไม่ค่อยทำแต่แบบเราก็ต้องทำเองอะไรอย่างเงี้ยแล้ว อันนี้เป็นเรื่องราวของ
<chuckles> อันนี้เริ่มเป็น <chuckles>
อนาคตที่เราต้องคุยนะคะ <laughs> แต่ว่าคือเราว่าคือสามีอะเขาไม่ค่อยทำงานบ้านแล้วว่าเราทำเองบางทีก็กลับมาทำงานก็เหนื่อยอะไรเงี้ยแม่มาอยู่แม่ก็ทำงานบ้านให้ อ๋อเตรียมข้าวเย็นไว้ให้คือมันแบบ <chuckles> นี่แหละค่ะรสชาติของชีวิตที่โหยหา
นั่นดิ เรารู้สึกว่าแบบอยู่คนเดียวมันเหนื่อยเนาะหมายถึงคำว่าอยู่คนเดียวอาจจะไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่คนเดียวแบบอย่างตัวข้าวปุ้นเองที่อยู่คนเดียวยังไม่ได้แบบมีสามีหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแม้กระทั่งในกรณีของเต้าหู้ที่แบบอยู่กับสามีก็ตามแต่ว่าเราก็รู้สึกว่า
อืม
ยังไงดีอะมันก็คือมีแค่เรากับสามีเราไม่ได้มีใครที่แบบเข้ามา support อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการที่มีใครอีกสักคนหนึ่งเข้ามา support อะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะแล้วเราควรจะอันนี้เป็นความรู้สึกเราเองนะเราควรจะ appreciate สิ่งนั้น มากๆ
เมื่อกี้ข้าวปุ้นเพื่อพูดเรื่องเกี่ยวกับ homesick เนอะหรือว่าความรู้สึกคิดถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยทีแรกเนี่ยตอนที่เราออกจากไทยมาตอนวันออกอะไม่ร้องไห้เลยรู้สึกคือร้องไห้น้อยมากรู้สึกแบบว่าฉันไม่คิดถึงใครทั้งนั้นจะไปแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
<chuckles>
รู้เหมือนกับว่าไม่ใช่บอกตัวเองแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยฉันอะไม่น่าคิดถึงใครที่นี่หรอกอะไรอย่างเงี้ยคือลักษณะครอบครัวเรากับข้าวปุ้นอะต่างกันนิดนึงหมายความว่าของเราก็คือแบบว่าพ่อแม่แยกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่สาวก็แต่งงานไปแล้วคือเรียกว่าไม่มีใครอยู่บ้านเดียวกันแล้วแม่ก็อยู่ที่หนึ่ง พ่ออยู่ที่หนึ่งพี่สาวก็แต่งงานออกไปแล้วคือมันทุกคนแยกกันอยู่หมดเลยอย่างเงี้ยเราเลยเรียกว่าไม่มีที่ที่เป็น physical ที่มันกลับไปแล้วแบบ เออเนี่ยคือบ้านของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันเป็นที่ทุกคนแยกกันไปหมดอะไรเงี้ยเราเลยคิดว่าเราคงไม่ได้คิดถึงมันอะไรเงี้ย แต่พอกลับไปจริงๆเฮ้ยความรู้สึกในการที่สมมตินัดกินข้าวร้านอาหารอะไรเงี้ย มันก็ มันก็ยังอบอุ่นหัวใจนะ
อืม
เออแล้วอย่างที่เราคิดว่าเราคงไม่คิดถึงไม่คงไม่คิดถึงแม่ไม่คิดถึงพี่ไม่คิดถึงใครหรอกอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าเออพอกลับมาเจอกันอีกมันก็
อืมๆ อืม
เฮ้ยเราก็คิดถึงว่ะสิ่งเนี้ยมันก็ยังทำให้หัวใจของเราแบบลิงโลดเหรอว่าเฮ้ยเราได้เจอกันเรา
จริง
แบบมันก็อบอุ่นเลยแม้เราจะทะเลาะกันบ่อยนึกออกไหม
อืม
ไม่รู้คืออย่างตัวข้าวปุ้นอ่ะก็มีน้องสาวเราก็มีพี่สาวแล้วคือพี่สาวน้องสาวมันจะมีความแบบ
อืม
คือไม่ได้ทะเลาะนะแต่มันจะแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ไม่ปิดประตูก็คือเป็นเรื่องแล้วนะ
เออแล้ว
<chuckles>
<laughs> ใช่ใช่ จริงของเราก็แบบทำไมทิ้งของไว้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมาถึงของเราอะชอบบอกพี่ทำไมทิ้งของไว้ตรงนี้บลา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 แต่พอแบบพอเรียกว่าพอห่างกันเนาะทำให้เราไม่มีเรื่องกระทบเล็กน้อยพวกนี้มั้งในมุมนึงนะ
เออ ก็ถูกนะ
แล้วเราก็ได้เห็นว่าเออเขาแบบ เรียกว่าเรา appreciate ตัวตนที่เขาอยากเจอเราที่เขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันมองได้หลายมุมที่ว่าตัวเรา appreciate มันมากขึ้นแล้วก็ ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีสำนวนว่า absence make the heart grow fonder
อืมๆ
แปลว่า อะไรคะ
เออเอาแล้วไง <chuckles> เอาแล้วไง ไม่มี choice ให้หน่อยเหรอคะ <chuckles>
การห่างกัน การห่างกันมันทำให้หัวใจโหยหากันและกัน
อ
เออหรือว่าทำให้
ืม
เราแบบว่ารักกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าเออในมุมหนึ่งมันก็อาจจะจริงเนอะเพราะว่าเรื่องเล็กๆที่เรากระทบกระทั่งกันอย่างเงี้ยเหมือนอะลิ้นกับฟันทำไมวันนี้ความคมเยอะมาก
ลิ้นกับฟัน
<chuckles>
อา
กับสิ่งเล็กก็เรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
<laughs> เออก็เลยเราเลยว่ามันเลยกลายเป็นเรา appreciate สิ่งนี้กันมากขึ้นเนอะ
อืม
การว่าข้าวเหนียวหมูปิ้งของเราสองคนเนี่ยก็ น่าจะเป็น ครอบครัวไหม
อืม เนาะ
เป็นสิ่งที่ตอนจะไปโอ้ไม่ได้คิดว่าจะคิดถึงเลยไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้อะไรเลย
จริง จริง
แต่พอกลับมาแล้วโอ้ไม่อยากกลับออสเลย
จริง ไม่อยากกลับญี่ปุ่นเหมือนกันเนี่ย จะกลับแล้วอีกไม่กี่วันน่ะ ทำไงดี
<laughs> ในขณะที่คนไทยทุกคนแบบอยากไปอยู่ญี่ปุ่นค่ะ
<chuckles>
<laughs>
ลองมาได้นะคะ <chuckles> ไม่แต่เอาจริงๆอะมันก็แล้วแต่คนนะหมายถึงว่ามันอยู่ที่
<chuckles>
background ของแต่ละคนนะอย่างตัวข้าวปุ้นเราเติบโตมาใน background ที่เราโตมาพร้อมกับที่บ้าน โตแม้กระทั่งทำงานเราก็อยู่กับที่บ้านอยู่เราก็เลยรู้สึกว่าโหยหา สิ่งเดิมๆที่เราแบบว่าคุ้นชินอย่างเช่นการที่มีที่บ้านอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเอาจริงๆนะอันนี้พูดจริงพูดจริงๆเลยนะแม้กระทั่ง moment ทะเลาะกับน้องอะเรายังรู้สึกคิดถึงมันเลยอะ เรารู้สึกว่า เราอยู่ที่นู่นคนเดียวอะเราไม่ได้พูดกับใครเลยอะเราเลยรู้สึกว่า เฮ้ยมีอีกคนหนึ่งมาทะเลาะก็ยังดีกว่าเราต้องอยู่คนเดียวแบบอยู่เงียบๆคนเดียวในห้องอะไรอย่างเงี้ย
เราได้ข่าวว่าน้องไปหาหรือเปล่าก่อนหน้านี้
ใช่
ที่ญี่ปุ่นมีไหมมีแบบ
ใช่
อีอะอีอะ <chuckles> กัดกันเลี้ยงไหม
เอาจริงๆไม่มีเลยเพราะว่าคือมันก็ต่างคนต่างเที่ยวอะไรอย่างงี้เนาะแล้วเราก็รู้สึกว่า ตัวเราเองอะเรารู้สึกอยากให้ moment 2อาทิตย์ที่เขาไปอยู่กับเราอะเป็น moment ที่มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะเรารู้สึกว่าแบบเราไม่ได้ ใน365วันใน1ปีอะมันมีแค่15วันเท่านั้นเองที่เราจะได้แบบ อยู่ด้วยกันใช้เวลาร่วมกันเราก็เลยแบบทำให้มันดีที่สุดแบบพยายามทำให้มันดีที่สุดแต่เอาจริงๆอะ ทุกอย่างอะมัน based on ความคิดนี้หมดเลยอะคือหมายถึงพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันสำคัญกับเราอะเราแบบ เลิกงานมาเหนื่อยแค่ไหนเราก็รู้สึก happy ที่เราแบบเออมีน้องรออยู่ในห้องหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกเปล่ามัน happy ไปโดยปริยายเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้พยายามที่จะแบบทำให้มันดีแต่ว่ามันดีโดยตัวของมันเอง
อืมนี่ไง absence makes the heart grow fonder
จริง
<chuckles>
เพราะฉะนั้นวันนี้แล้วอะถ้าจะให้ สรุปสิ่งที่ได้ในวันนี้เนี่ย เรารู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม โดยเฉพาะเรื่อง ในชีวิตของเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าการที่เราถอยออกมา มี moment ในชีวิตที่เราได้ถอยออกมาจากอะไรที่เราเจออยู่ทุกๆวันน่ะ มันทำให้เรา ได้มองกลับไปเห็นสิ่งที่มันสำคัญ ไหม
พี่คิดว่าพี่คิดถึงเพลงนั้นที่พูดไปตอนต้นนะมันคือสิ่งที่มีอยู่เหมือนทุกสิ่งที่ดูเหมือนจะมีอยู่ทั่วๆไปอะแต่ความเป็นจริงอาจจะมีอยู่แค่ที่เดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วข้าวเหนียวหมูปิ้งเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เรากินตอนเช้าไปออฟฟิศเราไม่ได้คิดว่ามันสลักสำคัญอะจนวันหนึ่งที่การที่เราจะกินข้าวเหนียวหมูปิ้งน้ำซอสหยดๆๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำซอสหยดๆ <chuckles> น้ำซอสหยดๆ
<unintelligible>
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
เออ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งน้ำซอสหยดๆเนี่ยมันกลับเป็นสิ่งที่ มีอยู่แค่ที่เดียวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับครอบครัวของเราเหมือนกับการที่มีใครสักคนรออยู่ที่บ้านหรือว่ามีใครสักคนดูแลเราอะเราว่าสิ่งนั้น มันเป็นสิ่งที่
มีที่เดียวบนโลก
ต้องต้อง มีที่อยู่มีที่เดียวบนโลกอะต้องเป็นสิ่งที่ พอเราเดินออกไปจากมันเราเพิ่งรู้ตัวว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราต้องการมัน
อืมๆๆ
อืม สรุปไว้ดีนะคะเนี่ยเรา
ดีมากค่ะตบมือ <laughs>
<laughs> ไหนเดี๋ยวข้าวปุ้นพอจะมีteaser ไหมว่าหลังจากเนี้ยข้าวปุ้นอยากจะแบบEP ถัดๆไปเนี้ยมีเรื่องให้เราอยากจะพูดถึงบ้างไหม
มี เราควรจะ teaser แค่เนื้อหาหรือควรจะ teaser แบบแขกเราด้วยดีนะ
โอ้โฮเลยเหรอเอาเนื้อหาก่อนแล้วกันอา
เนื้อหาอย่างเดียวแล้วกันถ้าเนื้อหา
อะหรือสองอย่างแล้วก็ได้สั้นๆสั้นๆสองอย่างเลยก็ได้
อาโอเค อย่างแรกเรื่องเนื้อหาเนี่ยคิดว่า EP ถัดไปเราจะพูดถึงเรื่องการทำงานเนาะหมายถึงว่าแบบ จะเรียกว่าเมาท์งานก็ได้เพราะว่าเราจะเอาเรื่องงานเรามาเมาท์ให้ฟังเพราะว่าคือต่างคนอย่างสมมุติแค่อย่างข้าวปุ้นกับเต้าหู้อย่างเงี้ยเราก็ทำงานกันใน
<laughs>
ที่ที่ไม่เหมือนกันเลยเนาะแบบที่ออสก็ environment แบบหนึ่งที่ญี่ปุ่นก็ environment แบบหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วข้อ2เรื่องแขกรับเชิญเนี่ยก็คือเรากำลังจะไปทาบทาม เขามาทีนี้เนี่ยเขาคนนี้เนี่ยเขา
เขายังไม่ได้ตกลงแต่เราก็จะไป <chuckles>
ยังไม่ได้ตกลงแต่ว่าเราคิดว่าเขาเรื่องเขาอะน่าสนใจเราก็เลยจะ ให้เขามาอะไรเงี้ยซึ่งเขาตอนนี้เขาทำงานอยู่ที่ไทยเนาะ อืมเราก็จะได้เห็นมุมมองการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งเป็น3มุมเลยแล้วกันถือว่าเป็น
อืม อืม
EP ที่ค่อนข้างน่าจะเข้มข้นอยู่เหมือนกัน
เราอาจจะต้องซอยย่อยหรือเปล่าหรือเราจะรวบรัดตัดตอน
มันจะมี
แต่ไม่เป็นไรอันนี้เป็นเรื่องของอนาคต <chuckles>
ใช่ ให้เป็นหน้าที่ของคนตัดต่อในอนาคตนะคะ ซึ่งก็คือเราเนี่ยแหละ
<chuckles> ซึ่งก็คือเราเองนั่นแหละ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ก็ถือว่าพอได้มานั่งคุยก็ได้มา
อืม
reflect เกี่ยวกับ
อืม
เหมือนกับตัวเองนิดนึงเนอะเราคิดว่าการไปไทยครั้งหน้าของเราก็น่าจะ แบบเรียกว่าเห็นคุณค่าของมัน
อืม
มากกว่าเดิม
อืม
อืม
เฮ้ยก่อนจบเนี่ยเราอยากจะขอ ยังไงดีล่ะอยากจะขอทิ้งท้ายให้กับคนฟังนิดหนึ่งก็คือเชื่อว่าคนฟังหลายๆคนเนี่ยก็คง ไม่ใช่ทุกคนหรอกที่เขาอยู่ต่างประเทศถูกไหมก็อาจจะมีคนที่อยู่ในไทยบ้างหรืออะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราพูดในวันเนี้ยใน EP เนี้ยมันจะ relate ได้กับทุกๆคนเลยนะหมายถึงแม้กระทั่งคนที่ ทำงานอยู่ในกรุงเทพแล้วบ้านของตัวเองก็อยู่กรุงเทพแล้วได้กลับบ้านทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ คุณเป็นคนที่โชคดีมาก หนึ่งคือคุณเป็นคนที่โชคดีมากที่คุณยังแบบว่ามีที่บ้านให้แบบได้ใช้เวลาร่วมกัน แต่ว่าเราลอง เขาเรียกว่าอะไร ดึงตัวเองออกมาดู แล้วก็ลอง appreciate กับสิ่งที่มันเป็น routine หรือว่าเราเห็นอยู่ทุกๆวันดู เพื่อที่แบบว่าเราจะได้ใช้โมเมนต์เหล่านั้นน่ะให้คุ้มค่าได้มากที่สุดอะไรเงี้ย แบบไม่ต้องรอให้วันนึงเราจะต้องแบบว่า อ๋อ ออกมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองจนแบบ จนเจอเรื่องราวต่างๆ แล้วค่อยนึกถึงเรื่องนี้ได้อะไรเงี้ย การที่แบบว่าเรานึกได้ตั้งแต่ตอนเนี้ย มันคือกำไรในชีวิตเรา ก็เลยอยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยลองทบทวนชีวิตของตัวเองดูเนาะว่าแบบ เรามีอะไรที่เราเคยมองข้ามไปบ้างหรือเปล่าเนาะ
ยังไงถือว่าต้องขอบคุณข้าวปุ้นที่ชวนมาคุย เรียกว่าปีใหม่ <chuckles>
อืม
เปิดปีมาเนี่ยเราก็ได้คุยเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เรา appreciate ในชีวิตเนอะแล้วก็หวังว่าตลอดทั้งปีเนี่ยเราจะได้คือข้าวเหนียวหมูปิ้งที่เป็นที่แรกของเราก็จริงแต่เราอาจจะมีสิ่งนั้นที่เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งของญี่ปุ่นหรือว่าของออสด้วยที่เราจะคอยสังเกตกันระหว่างปีละกัน
อืม อืม อืม
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราก็เท่านี้ก่อนละกันนะคะยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนแล้วก็หวังว่าสัปดาห์หน้าเราจะได้กลับมาเจอกันอีกนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณได้พบกับสิ่งใกล้ตัวที่ทำให้คุณรู้จักชีวิตของตัวเองมากขึ้นอีกนิดนึงนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ใน episode ถัดไป สำหรับวันนี้ หลับฝันดีและราตรีสวัสดิ์ค่ะ